สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับกระผมนะครับ ชมพู่ ที เอ็น จี เอ นะครับผมจาก Toyota ดีเยี่ยมอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับ เป็น Hilux Revo รุ่นปรับโฉมใหม่นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ Hilux Revo Minor Change สำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเป็น Hilux Revo Smart Cab Prerunner รุ่น สองจุดสี่ Entry เกียร์แมนนวล หก Speed นะครับ เป็นแคปยกสูง ราคาเริ่มต้นเลยนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดพัน บาท เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ Silver Metallic มาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่นะฮะ ทั้งรูปลักษณ์ ปรับปรุงช่วงล่างใหม่นะครับผม เริ่มกันที่กระจังหน้านะฮะ กระจังหน้าจะออกแบบใหม่ดูดุดันหล่อเข้ม สไตล์เดียวกันกับ Toyota Tacoma นะฮะ ทางฝั่งอเมริกาเลยนะครับผม กระจังหน้าสีดำตกแต่งสีเทาเข้มดูสปอร์ตเท่ แล้วก็ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับ จะเป็นแบบฮาโลเจน multi-reflector นะฮะ ทรงของไฟหน้าจะออกแบบใหม่ จะมีลักษณะนะครับ จะเป็นสันยื่นออกมานะครับ เพื่อความสวยงาม ตรงนี้ครับผม จะเป็นสันยื่นออกมาเพื่อความสวยงาม แล้วก็ตามหลักอากาศพลศาสตร์นะครับผม โคมไฟดูใสดูสวยสปอร์ตเลยทีเดียวครับ ครอบไฟตัดหมอกนะฮะ ออกแบบใหม่ รุ่นนี้จะเป็นวัสดุสีดำด้านนะครับ แต่ก็ดูมีเหลี่ยมมีสันมีคมนะฮะ ดูตัดกันกับตัวกันชนด้านหน้าได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ นี่คือรูปโฉมนะครับ กระจังหน้าสไตล์เดียวกับคล้ายๆกับตัว Toyota Tacoma นะครับ ดูสปอร์ต ดูบึกบึน ดูดุดันแข็งแกร่งในแบบฉบับ Hilux Revo โฉมใหม่เลยครับ ด้านข้างครับดูสปอร์ต ดูสูง ดู smart สำหรับเครื่องยนต์ของ Hilux Revo รุ่น Minor Change รุ่นนี้นะครับ ก็จะใช้ระบบหัวฉีดใหม่นะครับ เป็นแบบ ไอ อาร์ นะฮะ Intelligent Accuracy Refinement Technology นะฮะ ก็คือจะเป็นการพัฒนาหัวฉีดเชื้อเพลิงนะฮะ โดยการใช้คอมพิวเตอร์เป็นเซ็นเซอร์นะฮะ ติดตั้งอยู่ที่แต่ละหัวฉีดนะครับ ทำให้มีการประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ประสิทธิภาพในการสั่งจ่ายน้ำมันนั้นแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็เครื่องยนต์ใหม่นั้นจะเป็นแบบ จี ดี Super Power นะฮะ จะเป็น จี ดี Super Power นะฮะ ดีเซล common rail สองจุดสี่ ลิตร นะครับ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว วี เอ็น Turbo Intercooler แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ แรงประหยัดนะครับ ทีนี้มาดูลายล้อแม็กกันบ้างเลยครับผม ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตสีเทาเข้ม ปัดเงาขอบ สิบเจ็ด นะครับผมลาย หก ก้าน ลวดลายออกแบบให้ดูดุดัน แข็งแกร่ง ดูโหด สวยเท่นะครับ ดูเป็นเงาวิ้งวิ้ง พร้อมกับยาง all terrain นะฮะ สำหรับยกสูงตัว Prerunner นะครับผม แล้วก็พร้อมบันไดด้านข้างสีดำนะฮะบันไดข้างเป็นสีดำมาให้เลยนะครับสำหรับยกสูง กระจกมองข้าง จะเป็นสีโครเมียม เพิ่มความโดดเด่นนะฮะหรูหราพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แอล อี ดี แล้วก็มือจับประตูสีโครเมียมนะฮะเพิ่มความเด่นเสริมความเด่นนะครับผม สำหรับรุ่น Prerunner ยกสูงนะครับออกแบบสติกเกอร์ใหม่กราฟิกดูเท่มากๆเลยครับ ใช้ฟอนต์นะฮะที่ดูสปอร์ตแล้วก็ดูเท่มากเป็นสีขาวนะครับคำว่า Pre เป็นสีขาวแล้วก็ Runner เป็นสีเทาเข้มนะฮะเรียกได้ว่าสติกเกอร์นี้ออกแบบสปอร์ตแล้วก็ดูเข้มมากเลยทีเดียวนะครับ ไฟท้ายออกแบบใหม่ เป็นลักษณะแบบเลขแปด eight shape นะครับสื่อความหมายถึงความโชคดีร่ำรวย แล้วก็ Infinity นะครับ ชุดไฟท้ายให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับผมมือเปิดฝาท้ายจะเป็นสีโครเมียม นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี แล้วก็เพิ่มกันชนท้ายเข้ามาด้วยนะครับ จากโรงงานนะครับติดตั้งให้กับรุ่น Entry ช่วงล่าง Revo โฉมใหม่นะครับ จะเป็นช่วงล่างแบบ Super Flex Suspension นะครับ ช่วงล่างแบบ Super Flex ก็จะมีการปรับปรุงแหนบและโช้คอัพใหม่ เพิ่มความนุ่มนวลและการทรงตัวที่ดีนะครับ ก็จะมีการลดจำนวนแหนบ แล้วก็เพิ่มระยะห่าง ให้กับแหนบนะครับแหนบตัวรอง เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ แล้วก็สมรรถนะประดุจรถ เอส ยู วี ระดับหรูเลยทีเดียวนะครับ รุ่น Smart Cab Prerunner สองจุดสี่ Entry รุ่นนี้นะครับก็คือเป็น Open Cab นะครับ Smart Cab ก็คือ Cab ที่สามารถเปิดได้ นะฮะสะดวกสบายในการเข้าออกนะครับผม แล้วก็อเนกประสงค์ด้วยนะครับ บรรทุกของก็ได้ขับหล่อๆก็ได้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับไปดูinterior ภายในของรุ่น Entry บ้างครับผมว่ามีอะไรบ้าง พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะฮะ ควบคุมเครื่องเสียงได้ รับสายวางสาย กดปุ่มที่พวงมาลัยได้นะครับ แล้วสามารถตั้งค่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ได้ที่พวงมาลัยได้เลยครับ สะดวกสบายสำหรับการใช้งานนะครับ มาตรวัดจะเป็นแบบสปอร์ตนะฮะ ออกแบบใหม่ สวยงาม เรียบหรูนะฮะ สามารถดูได้ง่ายนะครับ มีมาตรวัด แล้วก็มีหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี พร้อมกับจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ให้ดูด้วยเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ต่อไปนะครับผม จะเป็น interior ภายในจะออกแบบทรงเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ครับ แต่สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือ รูปทรงของจอ จอจะเป็นแบบทัชสกรีน แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay นะฮะ แล้วก็ยังสามารถรองรับใช้งานระบบ Telematic ได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้มี Telematic ได้ด้วย แล้วก็มี ยู เอส บี ช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ มีครบเลยนะฮะ แอร์เนี่ยจะเป็นแบบ manual นะฮะ อันนี้ก็มืดไปนิดนึงครับ ขออภัยด้วย เป็นแบบ manual นะครับ สะดวกสบายในการใช้งานเช่นเดียวกัน เกียร์ฮะ เป็นเกียร์แบบ manual เกียร์กระปุกนั่นแหละฮะ แบบหก speed นะครับ เข้าเกียร์ได้อย่างง่ายดายครับ ตัวนี้นะฮะหก speed มีปุ่ม Eco Mode นะฮะ ปุ่มฟังก์ชันโหมดประหยัดน้ำมัน แล้วก็ Power Mode ฮะ นี่มาพร้อมเลยนะครับ นี่ก็คือภายในห้องโดยสารนะครับ ของรุ่น Entry นะฮะ แล้วก็รุ่น Smart Cab Prerunner นั้นก็จะแบ่งออกเป็น สาม เกรดรุ่นนะฮะ มี สองจุดสี่ Entry สองจุดสี่ Mid แล้วก็ สองจุดสี่ High แล้วก็ตัวท็อปจะมี สอง ตัวนะฮะ มี สองจุดสี่ High แล้วก็ สองจุดแปด สี่คูณสี่ High นะครับผม หากเป็นตัว High นะครับ ออปชันจะครบเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกด Start แบบ Push Start นะฮะ เบาะหนัง เบาะปรับไฟฟ้า มี Cruise Control นะฮะ แล้วก็มี Airbag เจ็ด ใบนะฮะ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi Beam ก็จะมีตั้งแต่รุ่น Mid และรุ่น High นะครับ ทีนี้ครับก็ไปดูในส่วนของตัวสีที่เพิ่มเข้ามานะครับ สีเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ Dark Blue Mica นะฮะ ตัวนี้มีเฉพาะยกสูงนะครับ แล้วก็ Revo Rocco ครับมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ จะเพิ่มสีใหม่นะครับ เป็นสี Oxide Bronze Metallic นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งฮะ เป็นสีใหม่ ก็คือเป็นสี Emotional Red นะครับ เป็นสีแดงใหม่นะครับ ซึ่งจะมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัว Revo Rocco นั้นจะเพิ่มระบบ Toyota Safety Sense เข้ามานะฮะ แต่ว่าเป็น Toyota Safety Sense ที่มีระบบไม่เหมือนกับตัว ซี เอช อาร์ Camry และ Altis นะครับ มี Pre-Collision System มี Lane Departure Alert นะครับ แล้วก็มี Dynamic Radar Cruise Control ยกเว้นตัว Auto High Beam นะฮะ ตัวนี้จะมี Toyota Safety Sense เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นเฉพาะรุ่น Rocco นะฮะ ถึงจะมีตัว Safety Sense เพิ่มเข้ามาให้นะฮะ แล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะ ก็คือระบบ Variable Four Control หรือเรียกชื่อย่อว่า วี เอฟ ซี ฮะ คือระบบควบคุมพวงมาลัย จะทำให้น้ำหนักพวงมาลัยนะฮะ แปรผันตามระดับความเร็ว จะมีข้อดีก็คือช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่และช่วยให้ประหยัดน้ำมันครับ ระบบนี้จะมีเฉพาะรุ่นมิดยกสูงขึ้นไปนะฮะ จะมีระบบ วี เอฟ ซี นะครับผม ก็มาถึงช่วงท้ายนะครับของการรีวิวรถ Hilux Revo Minor Change สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ขออนุญาตฝากนะครับ ติดตามช่องชมพู่ ที เอ็น จี เอ ด้วยนะครับ จาก Toyota ดีเยี่ยม สำหรับแคมเปญและก็โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ คุณลูกค้าที่สนใจ Hilux Revo โฉมใหม่นะครับ ถ้าซื้อช่วงนี้จะได้แคมเปญพิเศษนะครับ รับฟรี warranty ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ฟรีค่าแรงเช็คระยะไปเลยครับ หนึ่งแสน กิโลเมตรครับ ครับผมยังไงก็ขอฝากติดตามช่องชมพู่ ที เอ็น จี เอ ด้วยนะครับ หากมีคำถามหรือต้องการที่จะคอมเมนต์ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ